ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คืออาจารย์ Proud Ratajit นะคะ งานนี้คุณจะได้ศัพท์มาทั้งหมด สี่ ชุดนะคะ มันจะไม่ใช่ศัพท์คำเดียวๆ แต่มันจะมาเป็นตัวแปรงานวิจัยนะคะ อย่างแรกที่คุณทำนะคะก็คือแปลมันนะคะ คุณต้องถ้าคุณรู้ความหมายแล้วไม่ต้องแปลก็ได้ เช่น age of dog อายุหมา obesity in dog นะคะ ความอ้วนหมา rainfall amount นะคะ ปริมาณน้ำฝนที่มาแบบว่ากี่เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ dog owners income นะคะ รายได้เจ้าของหมา แล้วเราก็จะลากเส้นทั้งหมด สี่ เส้นระหว่างตัวแปร สี่ ตัวนี้นะคะอ่าถ้าคุณไม่จำเป็นต้องตัดกระดาษอาจารย์ก็ได้ ถ้าสมมติคุณสามารถจินตนาการในหัวของคุณได้ว่า เอ้ย จะวาดตรงอันไหนก่อนอันไหนหลัง แต่พอดีอาจารย์ก็ทำอย่างนี้เพื่อความสะดวกนะคะในการคิดอะไรน่าจะเกิดก่อน เออ ความอ้วนของหมาทำให้ฝนตกมากขึ้นไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ผิดแน่นอนนะคะ มันจะมีทั้งถูกทั้งผิดนะคะคำตอบที่ถูกมีหลายคำตอบคำตอบที่ผิดก็มีหลายคำตอบเช่นกันนะคะ เราก็ต้องดูว่าอันไหนเป็นเหตุเป็นผล อันนี้อายุของหมาไม่ทำให้ฝนตกมากขึ้นได้นะคะ แต่ฝนตกมากขึ้นทำให้หมาอ้วนได้ไหม ก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าฝนตกมากขึ้น หมาก็จะไม่ได้ออกไปเที่ยวใช่ไหมคะ ไม่ได้ออกไปเดินเที่ยวหมาก็จะอ้วนขึ้น ถ้าฝนตกมากขึ้น ถ้าเจ้าของเอ่อทำอาชีพอะไรบางอย่างเกี่ยวกับฝนที่ต้องการน้ำฝนก็จะทำให้รายได้มากขึ้นก็เป็นไปได้ แล้วถ้ารายได้ของเจ้าของหมาทำให้หมาอ้วนขึ้นเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้อ่าแล้วถ้าอายุของหมาทำให้หมาอ้วนขึ้นเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ อย่างนั้นอาจารย์จะลากเส้นนะคะ ก็ rainfall amount นะคะ ก็สามารถทำให้ dog owner income เพิ่มขึ้นได้นะคะ แล้วก็ rainfall amount ทำให้หมาอ้วนขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ dog owners income นะคะ ก็รายได้ของเจ้าของหมาทำให้หมาอ้วนขึ้นได้ไหม ก็เป็นไปได้นะคะ age of dog นะคะ อายุของหมาทำให้หมาอ้วนขึ้นได้ไหม ก็เป็นไปได้อีกนะคะ อันนี้ก็เลยมีครบทั้งหมด สี่ เส้นแล้ว ก็เลยจะเขียน พอได้ทั้งหมด สี่ เส้นแล้วก็จะเขียนเลขที่แต่ละเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจจะเป็นลูกศรหัวเดียวหรือสองหัวก็ได้ ลูกศรสองหัวเกิดขึ้นจากคุณมันเกิดได้ทั้งสองรูปแบบ ทั้งอันนี้อาจจะก่อให้เกิดอันนี้หรืออันนี้ก่อให้เกิดอันนี้ก็ได้นะคะ ถ้าลูกศรสองหัวนะคะ แต่โดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วจะใช้หัวเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเขียนประโยคนะคะ จะลองเขียนประโยคตามเจ้าสี่ตัวนี้นะคะ สี่สีเส้นนี้ โอเคนะคะ พร้อมนะคะ เส้นแรกนะคะ เส้นแรก เราสามารถใช้ประโยคที่เราได้มาจากอันนี้ได้ของอาจารย์เป็นลูกศรหัวเดียวหมด ดังนั้นก็จะใช้ประโยคด้านบนนี้นะคะ มาแต่งเหตุคือ A ผลคือ B อันนี้เหตุของประโยคแรกของอาจารย์คืออะไร คุณต้องเขียนเลขที่เส้นด้วยนะ ประโยคที่หนึ่งเหตุของอาจารย์คือ rainfall amount ผลคือ dog owners income สมมติอาจารย์ใช้คำว่า has an impact on นะคะ อาจารย์ก็จะเขียนว่า Rainfall amount has an impact on dog's owner income นะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง Rainfall amount has an impact on อะไรคะ dog owners incomes นี่ก็จะได้ประโยคแรกแล้วนะคะ เหตุคือ rainfall amount แล้วอันนี้ has an impact on อันนี้อาจจะเอามาจากใบงานนี้ไงนะคะ ต่อไปประโยคที่สองนะคะ ประโยคที่สองก็ดูเส้นที่สองตรงนี้นะคะ เส้นที่สองอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล Dog owners income เป็นเหตุ obesity in dogs เป็นผลนะคะ ดังนั้นสมมติอาจารย์ใช้ประโยคว่า can influence on นะคะ อันนี้ A คือเหตุใช่ไหมเอาเหตุขึ้นก่อน เอาผลไปทีหลังนะคะ ก็ตัวอย่างก็จะเป็น can influence on นะคะ ก็จะเป็นอะไรนะคะ Dog owners income has an influence on on อะไรเอ่ย on ลูกศรชี้มาที่ obesity in dog ความอ้วนของหมานะคะ นะคะ ก็ทำแบบนี้ไป ถ้าสมมติเส้นที่สาม อันนี้ก็เป็นเหตุ อันนี้ก็เป็นผล เส้นที่สี่ เจ้านี่ก็เป็นเหตุ เจ้านี่ก็เป็นผลนะคะ คุณก็จะเขียนแบบว่าประโยคมีเลขหนึ่งตรงกับเส้น เลขสองตรงกับเส้นนะคะ ตรงกับเลขที่เส้นนะคะ อาจารย์จะได้ตรวจง่ายๆ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ทำให้เสร็จนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ